เต็มที่เลยนะ ไม่ว่ากัน
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆผมนะครับจะมาอัปเดตอาการชาวเมืองลับแลให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ นะคือตอนนี้ผมพาเขากลับมายังที่กระต๊อบแล้วนะครับนะตอนนี้เขาก็กำลังเดินจ้ำๆจ้องๆไปนะครับพี่ๆนะก็ยังเดินไม่ค่อยไหวปกติหรอกนะครับพี่ๆนะเนื่องจากว่าโดนพิษงูเข้าไปเยอะนะครับนะแต่ดีนะเมื่อกี้ผมใช้เจ้าลังจืดนะครับยัดเข้าเทเอาน้ำเนี่ยของลังจืดอะบีบเข้าปากเขานะ แล้วมันดีที่ว่าเขาเนี่ยอ้วกออกมาเป็นสีดำนะพี่ๆเขาบอก อ้วกออกมานะมันดีตรงนี้แหละที่เขาอ้วกออกมา ถ้าไม่อ้วกออกมาผมคิดว่ามันจะเป็นยังไงผมไม่อยากจะนึกภาพเลยอะ คือมันดีนะที่ผมเนี่ยรีบช่วยเขาทันนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็ตามไปดูเขาต่อดีกว่าพี่ๆนะเดี๋ยวจะอัปเดตอาการกันแล้วก็ เมื่อกี้นะครับผมได้ให้ น้องๆที่บ้านนะครับ บอกให้หนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยตามมาด้วยนะครับนะไม่รู้น้องจะตามมาตอนไหนนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชาวเมืองลับแลกันเลยดีกว่า นู่นเห็นไหม แต่ก็เดินยังไม่ค่อยไหวดีหรอก ล้มยืนล้มทั้งยืนเลยอ่ะ ท่านขึ้นไปนอนพักด้านบนก่อนเลยครับ ท่านนอนพักก่อนเลยครับ ท่านนอนพักก่อนนู่นมีที่นอนอยู่ท่านนอนตรงนั้นเลย ท่านนอนดีๆท่าน
นอนไม่ได้เพื่อน พิษมันจะลง เพื่อน
นอนให้พิษมันออกให้หมดท่านเร็วๆท่าน พี่อาการทรุดอยู่นะเดี๋ยวหาหมอนหาอะไรแกก่อน
เออ
เดี๋ยวผมให้คนมารับท่านไปนะครับ
เออผมกินได้ โอ้
ท่านนอนพักก่อนนะ ท่านไม่ต้องพูดอะไรแล้วท่านนอนพักก่อนแต่ว่าอย่าหลับนะท่านพยายามอย่าหลับสนิทไปเลยนะ
เออ เออรู้ตัวรู้ตัว ข้ารู้ตัวดี
โอเค
ข้าจะไม่ตายฟรีแดง
เมืองมนุษย์อันตรายท่าน ท่านต้องระวัง เพราะว่าเมืองมนุษย์เนี่ยท่านอันตรายมากเลยนะ อันตรายที่สุดเลยแหละนะครับท่าน ขอให้ท่านหายไวๆนะ
ข้าต้องหาอยู่แล้วแดง
เดี๋ยวไว้ยังไงข้าเดี๋ยวผมเอาคนมานะเดี๋ยวยังไงผมเอาคนมาดูแลท่านนะ
ได้แดง
เดี๋ยวไว้เอาคนที่ในเมืองท่านมารักษาท่านเดี๋ยวเอาผ้านี้ไปชุบน้ำกันก่อนนะครับ นะเดี๋ยวไปชุบน้ำกันก่อนเอาไว้เช็ดตัวแกนะครับ ไข้ขึ้นใหญ่เลยนะเมื่อกี้ดูแล้ว นี่น้ำสะอาดนะครับ ปิดผ้าแห้งแล้วนะครับ รอไอ้เจ้าหนุ่มกะเหรี่ยงตามมานะครับ ไว้ให้น้องอ่ะนอนเฝ้าท่านไปก่อนครับเดี๋ยวไว้ยังไง ให้คนเนี่ยมารับตัวท่านไปนะครับ โอ้ยเราอดสงสารท่านไม่ได้เลยนะ แบบท่านแบบสวยมากนะต้องมาเจอคนแบบนี้ นะประเด็นท่านไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะท่านแบบนอนแบบแช่น้ำเฉยๆอ่ะพี่ๆ ผิวพรรณท่านดีจัง ครับ ขึ้นมาขึ้นมาพวก นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เออเดี๋ยวก่อน เออ เออ
มาเข้ามา
เออ เต็มที่เลยนะ ไม่ว่ากัน เออ เออ อืม อืม
เอาไอ้ขั้ว มานานยัง ฮะ มานานยัง เพิ่งมาเหรอ เอ็งไปนั่งคืนนี้เอ็งนั่งเฝ้าเขาหน่อยนะ เอ็งไปทำอะไรมาเอ็งไปไหนมาหัวฟูจัง ไปเล่นที่ไหนมา ไปนั่งเฝ้าเขาไปคอยเช็ดคอยอะไรให้เขานะ น่ะมีผ้าอยู่ พี่ซับน้ำไว้เรียบร้อยละ เอ็งคอยดูแลเขาหน่อย เดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาเขาไปรักษาที่บ้านแล้ว เอ็งก็คอยดูแลเขาไปก่อน วันนี้เองช่วยนั่งเฝ้ากับเขาหน่อยได้ไหมล่ะ เดี๋ยวผมก็จะนั่งเฝ้านั่นแหละพี่ๆให้น้อง <laughs> ให้หนุ่มกะเหรี่ยงมานั่งเฝ้าด้วยนะครับพี่ๆนะเวลา จะหยิบจะจับอะไรอ่ะก็ใช้น้องได้นะครับ ท่านดีท่านเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อ ดีขึ้นนิดหน่อยแดง
ไม่แปลว่านอน
ถ้านอนไม่ได้
ไม่
หลับตาไม่ได้ อืม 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 อืม
ร้องฮือเลยนะพี่
อืม
ก็
อืม อืม
ร้องฮืออย่างเดียวเลย
อืม อืม อืม
คอยเช็ดหลังให้เขาก็ได้
ตัวนะ คนล่า คนล่า
เอ้ยน้ำมันพี่เบบแห้งไปมั้งเอ็งลองลงไปจุ่มน้ำหน่อยดิ ลงไปชุบน้ำหน่อยน่ามีขันอยู่นะ ตรงไอ้นะตรง ไอ้ตรงถังสีดำอ่ะ พี่นะเดี๋ยวให้หนุ่มกะเหรี่ยงมาช่วยเวลานั้นเขาเกิดอะไรขึ้นผมก็ได้ ช่วยเขาได้นะครับพี่ๆเพราะว่าแถวนี้ข้างหน้านั้นก็ มีสมุนไพรรักษาอยู่นะครับ เอาน้ำมาเหรอ บีบไม่แห้งๆบีบเลยบีบ ท่านเป็นไรท่าน
ขาไม่คิวเป็นตะคริว
เป็นไร
มันเป็นอย่างไร เวลาไม่เป็น
นี่ก็ถ้าเช็ดตัวเช็ดอะไรเสร็จนอนเสร็จเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องทำไงพี่ๆแต่ว่า ผมอะคิดว่าจะพาแกแบบเดินเล่นแถวๆนี้เนี่ยนะครับเพราะถ้า เกิดว่าแกนอนอย่างนี้ตลอดอะ เดี๋ยวไอ้พวกพิษอะมันจะไม่ออกเดี๋ยวผมจะพาแกเดินไปมาก่อน เดินไปมาแถวนี้แหละเดินเล่นไปมากันไปก่อน นะ เดี๋ยวให้หนุ่มกะเหรี่ยงเช็ดตัว ให้เขาก่อนไปก่อน นะเดี๋ยวก็จะ พาไปเดินเล่นด้านล่างนี่หน่อยนะครับ เช็ดตัวเขาเพราะเช็ดตัวเขาไป เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาเขาไปเดินเล่นหน่อยเอาเหงื่อให้ออกเพราะถ้าเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาไม่หายหรอก ตรงนี้ก็สูงนะพี่ๆอันตราย ไป ไอ้พวกพยุงเขาขึ้นมาดีกว่า เดี๋ยวให้เขานอนเยอะไม่ดีหรอก เดี๋ยวพาเขาเดินหน่อยพาเขาเดินก่อนเดี๋ยวเขาจะหลับยาวจนไม่ฟื้นอีก เอ้ยท่านลุกมาก่อนท่าน เดี๋ยวท่านหลับยาวแล้วเดี๋ยวท่านจะฟื้นยากนะ
ฮะ
มาเดี๋ยวท่านเดินเล่นก่อนเดี๋ยวพาเดินเล่นแถวนี้ก่อนท่าน ไป
ใจเย็นก่อน
คุณถ้าท่านหลับอย่างเงี้ยผมกลัวว่าท่านจะหลับยาวเลยไง เป็นห่วงท่านมากเลย ถ้าท่านไม่เดินเล่นท่านก็นั่งอยู่อย่างนี้ก่อนก็ได้
ได้อยู่แล้วข้าเดินไม่ค่อยไหวแล้ว
ท่านเดินไม่ไหวท่านก็ไม่ต้องเดินละท่านนั่งอยู่อย่างนี้ก่อน ผมไม่อยากให้ท่าน นอนเดี๋ยวผมกลัวว่าท่านจะหลับยาวไปเลยไง เป็นห่วงท่านมากกว่า ทำอะไรเขาไม่ได้มานอนนี่หรอกไม่เป็นไรหรอกจะกางมุ้งให้เขาเหรอ เอ็งนี่ฉลาดจริงๆเลย ไม่ผิดหวังที่พี่เอาเองมาอยู่ด้วยเนี่ย ผมเองลุงลังขนาดนั้นเดี๋ยวอาบน้ำนะกลับไปอาบน้ำนะ เนี่ยอาบน้ำตรงนี้ก็ได้วันเนี้ยเดี๋ยวลงไปอาบน้ำอาบท่าแล้วทำอะไรเสร็จ เองมอมแมมมากเลย นี่ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับอาการของเขา นะ เดี๋ยวให้เขากินเยอะไม่ดีนะรางจืดนะเอาแค่พอถอนพิษได้พอนะ เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ดีขึ้นบ้างไหมครับท่าน
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่
เดี๋ยวท่านรอสักพรุ่งนี้เดี๋ยวกินยาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวน่าจะดีขึ้นแหละ ก่อนกินยาว่าผมก็กลับไปส่งท่านละท่านกลับไปรักษาที่นู่นน่าจะหายไวดีกว่า ตอนนี้มันน่าจะกลับไม่ทันแล้วมั้งใช่ไหมท่านมันหมดเวลาที่นู่นแล้วเหรอ
หมดเวลาไปตั้งแต่ที่ข้าโดนแล้วที่ข้าบอกเอง
อ๋อ
ตอนนี้คนในหมู่บ้านน่าจะตามตัวข้าวุ่นเลย ลำบากกันเลย
ไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาท่านไปเดี๋ยวให้คนมารับท่านคนในเมืองผมพอรู้จักอยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาง่ายๆหรือเปล่านะถ้าเขาไม่ออก ท่านน่าจะต้องอยู่ที่เมืองมนุษย์นี้ตลอดไปอ่ะ